สราญสิริ บางนา บ้านเดี่ยว สอง ชั้น ดีไซน์ Urban Farmhouse ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก Cape Dutch Architecture สไตล์ยุโรป สวยสง่า สงบเสงี่ยม และเปี่ยมเสน่ห์ พร้อมเปิดประสบการณ์ใหม่ของคำว่าบ้าน โครงการมีแบบบ้านให้เลือกหลากหลาย ให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ถึง ห้า แบบ ที่มาพร้อมพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตารางเมตร ถึง สามร้อยสามสิบสาม ตารางเมตร สำหรับครอบครัวทุกขนาด จากบ้านหลังแรกไปจนถึงบ้านหลังสำคัญของชีวิต ซึ่งแบบบ้านที่เราจะแนะนำในวันนี้ก็คือ แบบบ้าน Freesia มีพื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตร มี สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ พร้อมอ่างอาบน้ำจากุซซี่ สามารถจอดรถในร่มได้ สาม คัน พร้อม อี วี Charger รองรับรถไฟฟ้าในอนาคต ตอบโจทย์บ้านสมัยใหม่ รองรับไลฟ์สไตล์และเทคโนโลยีที่อัปเดตชีวิตของคุณ ดังนั้นเมื่อคุณได้ชมภาพรวมของโครงการทั้งหมดนี้แล้ว รู้สึกว่านี่อาจจะเป็นบ้านที่คุณกำลังมองหา ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีกมากมายได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อท่านลงทะเบียนแล้ว ภายใน สาม วันทำการ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาเพื่อให้ข้อมูลเพิ่มเติม และนำเสนอสิทธิประโยชน์ดังกล่าวให้แก่ท่านนะครับ